แฟนเยอรมันชี้เจอเกาหลียังดีกว่าเจอไทย ตบสาวเยอรมันคราวนี้คงไม่รอด สื่อวิเคราะห์จุดแข็งที่เยอรมันมีจะกลายเป็นจุดอ่อนที่จะทำลายตัวเอง ตบสาวไทยน้ำตาคลอแฟนบราซิลเผยแอบเชียร์มาแล้วถึง สิบเอ็ด ปี พร้อมเรียกชื่อจริงได้ทุกคน สวัสดีครับแฟนๆวอลเลย์บอล ก็ใกล้เข้ามาแล้วครับสำหรับนัดแรกของวอลเลย์บอลหญิงเนชั่นลีกสนามที่สอง ที่แฟนๆวอลเลย์บอลไทยตั้งตารอชมรอเชียร์กันครับสำหรับนัดนี้ครับอาจจะดึกไปหน่อยครับตีสามครึ่งของคืนวันนี้ครับวันที่ สิบสี่ ที่ทีมชาติไทยของเราจะต้องเจอกับทีมชาติเยอรมันที่ต้องบอกว่าเกมนี้เป็นเกมที่สำคัญที่สุดเลยครับถ้าทีมไหนครับสามารถเก็บชัยชนะในนัดนี้ได้เป็นการเรียกความมั่นใจได้อย่างดีทีเดียวครับเพราะจากสถิติครับต้องบอกว่าไทยกับเยอรมันครับถือว่าสูสีคู่คี่กันอย่างที่สุดเลยทีเดียวครับและจากการเจอกันล่าสุดนะครับก็เป็นฝ่ายทางเยอรมันที่เอาชนะตบสาวไทยเราไปได้สามต่อหนึ่งเซตและแอดครับก็มีบทวิเคราะห์ที่น่าสนใจเลยทีเดียวครับเกี่ยวกับรูปเกมและแผนการเล่นของทั้งฝั่งเยอรมันและฝั่งไทยจากความพร้อมของทีมชาติเยอรมันตอนนี้ครับล่าสุดสำหรับในทีมเยอรมันครับโดยในเนชั่นลีกนี้ก็จะใช้ผู้เล่นในตำแหน่งหัวเสาสลับกันไปมาเล่นในตำแหน่งนี้อย่างเลียนาสตีกอสและฮันนาออสมันครับสลับกันไปเล่นตามแผนของโค้ชโดยทางด้านฮันนาออสมันนะครับก่อนหน้านี้ก็เคยปะทะกับบุ๋มบิ๋มชัชชุออนแล้วก็อัชรพรคงยศครับในลีกตุรกีมาแล้วนะครับซึ่งนักตบสาวไทยของเราครับก็เคยพ่ายแพ้ให้กับเธอไปในศึกวอลเลย์บอลลีกตุรกีก่อนที่ล่าสุดครับตอนนี้ทางฮันนาออสมันได้ย้ายไปเล่นในลีกอิตาลีเป็นที่เรียบร้อยครับถือว่าการกลับมาเจอกันครั้งนี้เป็นการกลับมาชำระแค้นอีกครั้งครับของสาวไทยของเราทางด้านจุดเด่นของทีมชาติเยอรมันชุดนี้ครับก็คือบอลเสิร์ฟครับในสนามแรกที่ผ่านมาเยอรมันใช้บอลเสิร์ฟในการเล่นงานคู่ต่อสู้โดยเฉพาะในช่วงท้ายเซตแต่จุดเด่นนี้ครับก็ยังเป็นจุดอ่อนอีกด้วยเมื่อการเสิร์ฟของเยอรมันนั้นดีจริงครับแต่ก็ยังเสิร์ฟเสียอยู่พอสมควรซึ่งถ้ายังปรับตรงนี้ไม่ได้ก็จะเกิดผลเสียต่อเยอรมันเองและก็เป็นฮันนาออสมันครับที่เป็นตัวทำคะแนนหลักที่ทำคะแนนจากบอลเสิร์ฟได้สูงสุดอีกด้วยในทีมชาติเยอรมันชุดนี้ในการเจอกับทีมชาติไทยต้องรอดูว่าเธอจะเล่นในตำแหน่งไหนในตำแหน่งหัวเสาหรือบีหลังครับหากลงในตำแหน่งหัวเสาไทยเราน่าจะเจาะบอลแรกของเธอได้แต่ถ้าหากลงในตำแหน่งบีหลังก็เป็นงานหนักของทีมชาติไทยครับเพราะว่าเราจะต้องเจอกับบีหลังที่ขึ้นสูงและตีหนักที่ไทยเราดูเหมือนว่าจะค่อนข้างแพ้ทางอยู่ทีเดียวครับในส่วนของบอลเร็วเยอรมันเรียกได้ว่าพัฒนาขึ้นมาอย่างมากเลยทีเดียวทั้งการไล่บล็อกที่รวดเร็วมากขึ้นรวมไปถึงบอลบุกโดยเฉพาะสั้นหน้าที่ขึ้นได้คมสุดๆหากบอลแรกเข้าจุดตัวเซตยกบอลเร็วได้แน่นอนมากสำหรับเยอรมันในปีนี้ซึ่งจุดนี้เป็นจุดที่ทีมไทยจะต้องเจออย่างแน่นอนในนัดนี้ครับสำหรับความพร้อมของสาวๆทีมชาติไทยนะครับก็ได้เดินทางไปปรับสภาพร่างกายนานพอสมควรสำหรับทีมชาติไทยซึ่งน่าจะทำให้นักกีฬาเองมีความฟิตมากขึ้นพอสมควรในสนามนี้ ส่วนด้านแผนการเล่นก็จะมีการปรับระบบการเล่น ก็บ่งบอกได้อย่างชัดเจนครับว่าเราจะได้เห็นแผนการเล่นที่แปลกไปจากสนามแรกอย่างแน่นอน และจะปังแค่ไหนก็ต้องมารอลุ้นกันครับ จุดเด่นของทีมชาติไทยคือการเล่นบอลผสมครับ ซึ่งสไตล์นี้สร้างความปวดหัวอย่างมากให้กับทีมคู่แข่ง ในสนามแรกการเล่นบอลผสมนี้เราเห็นได้ชัดเลยครับ ในนัดกับที่เจอกับแคนาดา ในนัดนั้นครับคู่แข่งไม่สามารถจับบอลแรกของไทยอยู่เลยครับแล้วก็น่าสนใจมากครับที่จะเอาแผนนี้มาใช้ในนัดที่จะเจอกับเยอรมัน และการที่ไทยครับจะงัดแผนไหนมาเล่นได้อย่างมีประสิทธิภาพได้อย่างสูงสุดนั้นขึ้นอยู่กับบอลแรกของทีมครับว่าในนัดนั้นจะเสถียรมากแค่ไหนเรียกได้ว่าถ้าการเปิดบอลแรกเข้าจุดไทยก็แทบจะได้เปรียบมากในนัดนั้นเลยทีเดียวครับ ก็ต้องมารอติดตามชมกันครับว่าสาวไทยเราจะทำได้ไหมเรียกได้ว่าการเสิร์ฟของเยอรมันนั้นมาด้วยประสิทธิภาพจริงๆครับ หากเราทำได้ครับในการเปิดบอลแรกก็มีโอกาสอย่างมากเลยทีเดียวครับที่เราจะตบเยอรมันร่วงในนัดนี้ ถัดไปเรามาฟังคำสัมภาษณ์ของโค้ชด่วนดนัยศรีวัชระเมธากุลกันนะครับว่ามีความพร้อมกันมากแค่ไหนในนัดนี้ครับ
ก็เราต้องรักษาเกมของเราในเรื่องของการเล่นนะครับ เพราะว่าครั้งที่แล้วเนี่ยเรื่องของการเปลี่ยนเสิร์ฟของเราเนี่ยมันทำให้เรื่องของเกมเราไม่ค่อยลื่นนะครับ ในสัปดาห์นี้เราพยายามเน้นมากขึ้นในเรื่องของการเปลี่ยนเสิร์ฟครับผมก็ปีนี้ต้องยอมรับนะครับในเรื่องของการพัฒนาของเขาเนี่ยผมว่าเขาพัฒนาได้ดีขึ้นนะครับ รวมถึงรูปแบบการเล่นด้วย เขามีความเร็วมากขึ้น แล้วก็มีบล็อกที่สูงใหญ่นะครับ แต่เราของเราเองเนี่ยเราต้องพยายามในเรื่องของการเล่นและคุมสเต็ปของเราในเรื่องยุทธวิธีของเราให้ได้นะครับผม
ก็เรียกได้ว่าทางเยอรมันเองเขาก็มีความกังวลเกี่ยวกับทีมชาติไทยของเราเหมือนกันครับ โดยหลังจากที่เพจวอลเลย์บอลของเยอรมันครับได้ลงถึงกำหนดการการแข่งขันในศึก วี เอ็น แอล สัปดาห์ที่สองที่กำลังจะเริ่มต้นขึ้นนี้ครับ โดยทีมที่เขาจะต้องเจอนะครับก็มีทีมชาติไทยของเรา มีญี่ปุ่น มีบราซิล และทีมชาติเกาหลีใต้ครับ ก็มีแฟนๆชาวเยอรมันมาคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นเอาไว้ครับ โดยคอมเมนต์แรกนะครับได้แสดงความคิดเห็นเอาไว้ว่ามันเป็นเกมที่ยากทั้งหมดคือคู่ต่อสู้ชั้นนำ แล้วก็มีเม้นต์ถัดไปครับมาตอบอีกว่าญี่ปุ่นกับบราซิลนั้นโหด เกาหลีใต้กำลังลมจับ ส่วนทีมชาติไทยครับสูสีกับเยอรมันน่าจะเสมอ สองสอง หรือสิ่งที่แย่ที่สุดเกมนี้เราอาจจะแพ้เขา หนึ่งต่อสาม ก็ได้เนี่ยครับแฟนๆเยอรมันก็ยกให้เราดูดีดูเหนือกว่าเกาหลีใต้ครับ แถมยังบอกว่าแย่ที่สุดอาจจะแพ้เราไป หนึ่งต่อสาม เซตเลยทีเดียวครับ และมาปิดท้ายกับเรื่องราวที่น่าประทับใจอย่างมากเลยทีเดียวครับ เมื่อมีแฟนวอลเลย์บอลตัวยงชาวบราซิลครับ เจ้าภาพ วี เอ็น แอล สองพันยี่สิบสาม ก็เปิดใจครับหลังจากได้ถ่ายรูปกับนักวอลเลย์บอลสาวไทยทีมโปรดปรานที่เขาเองได้เปิดเผยว่าตามเชียร์มาตั้งแต่ปี สองพันสิบสอง แล้ว จากรายงานครับก็ได้มีแฟนวอลเลย์บอลของสาวไทยชาวบราซิลครับมารอขอถ่ายรูปกับนักกีฬาไทย อย่างเช่นพิมพิชยากกลำ หัตถยาบำรุงสุข พรพันธ์เกิดปราด และชัชชุอรโมกศรี โดยแฟนชาวบราซิลท่านนี้ครับยืนยันการเป็นแฟนพันธุ์แท้ด้วยการเรียกชื่อเต็มของพวกเธอได้หมดทุกคนเลยทีเดียวครับและหลังจากถ่ายรูปเสร็จไปครับหนึ่งในแฟนคลับก็ได้เปิดเผยว่าผมรักทีมสาวไทยกับชื่อนักกีฬาแต่ละคนผมจำได้เพราะผมดูมาเยอะมากอาจจะออกเสียงไม่ถูกต้องแต่ก็รู้จักทุกคนเช่นชัชชุอรพิมพิชยาพรพันธ์ตัวรับอิสระปิยนุชและหัตถยากับทัดดาวบอลเร็วผมชอบพวกเธอมากผมเริ่มดูวอลเลย์บอลหญิงไทยเมื่อประมาณปี สองพันสิบสอง ตั้งแต่ ห้า ผู้เล่นสุดยิ่งใหญ่ผมชอบนุสราต้อมคำออนอุมาสิทธิลักษณ์วิรวรรณอภิญญาพงศ์ปลื้มจิตถิ่นขาวและอัมพรย่าผาเกมกับเยอรมนีผมไปดูแน่ไปทุกวันผมจะไปชมทุกนัดของทีมชาติไทยตั้งแต่มาที่บราซิลครับแฟนๆวอลเลย์บอลชาวบราซิลให้การตอบรับให้การชื่นชมสาวไทยเป็นอย่างมากเลยทีเดียวครับแอดว่านัดนี้ครับเราคงจะได้เห็นภาพครับแฟนๆวอลเลย์บอลชาวบราซิลมาเชียร์ทีมชาติไทยที่จะลงแข่งกับเยอรมันอย่างแน่นอนเลยครับครับและทั้งหมดนี้ก็คือข่าวสารอัปเดตทั้งหมดนะครับที่แอดได้นำมาฝากให้กับแฟนๆได้รับชมรับฟังกันครับฝากกดกระดิ่งกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้กับแอดด้วยนะครับแฟนๆมีความคิดเห็นอย่างไรสามารถพูดคุยคอมเมนต์กันเอาไว้ได้เลยครับครับสำหรับคลิปนี้แอดขอตัวลาไปก่อนครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ